ถ้าจะมีสักหนึ่งเว็บไซต์ที่รวบรวมสื่อการสอนเกมการสอนสำหรับเด็กๆประถมวัยและเด็กๆประถมศึกษาตอนต้น Teachdent Share ขอยกให้กับเว็บไซต์นี้เลยครับ การเดินทางบนถนนที่ชื่อว่า Tinytap กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ สวัสดีสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ และนี่คือซีรีส์ตอนใหม่ตอนแรกนะครับของ Teachdent Share ในเว็บไซต์ที่ชื่อว่า tinytap dot com นะครับ
Okay.
T I N Y T A P dot com นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันนะครับว่าเว็บไซต์นี้ดีและเป็นประโยชน์อย่างไร โดยเฉพาะคุณครูที่สอนในระดับปฐมวัย สอนในระดับประถมศึกษาตอนต้น หรือคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองบอกเลยว่าควรที่จะรู้จักเว็บไซต์นี้เป็นอย่างมากนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งก่อนไปเรียนรู้กันต่อด้วยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยครับ อันดับแรกเลยนะครับ ทุกท่านก็จะต้องมาที่เว็บไซต์ tinytap dot com นะครับ หรือจะไปที่ Google แล้วพิมพ์ tinytap dot com ก็ได้ เมื่อเราคลิกแล้วก็จะปรากฏหน้าแรกของเว็บไซต์แบบนี้นะครับ แล้วก็มีวิดีโอตรงนี้ให้ดูด้วยนะครับผม ผมขออนุญาตพาในคลิปแรกนี้นะครับ จะพาไปชมเว็บไซต์สักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ไปดูสื่อการสอนเกมการสอนนิดหน่อยนะครับ และหัวใจสำคัญของคลิปนี้คือการสมัครเป็นสมาชิกแบบฟรีๆในเว็บไซต์ tinytap dot com นะครับผม หลังจากที่เราเลื่อนลงมาแล้วนะครับ จะเห็นว่านะครับเว็บไซต์นี้เนี่ย อย่างที่บอกไปแล้วว่าเหมาะกับเด็กๆบริบาล อนุบาลนะครับ หรือแม้กระทั่งประถมศึกษาตอนต้น ปหนึ่ง ปสอง และปสาม เป็นอย่างมากนะครับ เนี่ยนะครับก็จะเห็นว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่เหมาะกับเด็กๆในช่วงอายุนั้นๆนะครับ เมื่อเราเลื่อนลงมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นคำอธิบายเยอะแยะมากมาย เห็นตัวอย่างของการใช้สื่อที่เป็นหรือว่าเกมต่างๆนะครับ อยู่ตรงนี้ค่อนข้างที่จะมีหลากหลายมากๆเลยนะครับ ทีนี้หลายท่านอาจจะยังสงสัยอยู่เล็กน้อยนะครับว่าเว็บไซต์ Tinytap เป็นเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับอะไร หรือใช้ทำอะไรนะครับ ผมขออนุญาตสรุปง่ายๆแบบนี้ก็แล้วกันนะครับว่าเว็บไซต์ tinytap dot com เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่บรรจุนะครับ หรือเป็นคลังของเกมการศึกษา และบทเรียนที่นักเรียนเด็กๆเนี่ยสามารถมีปฏิสัมพันธ์ได้ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ นอกจากรวบรวมบทเรียนต่างๆ แล้วเนี่ยคุณครูนะครับ หรือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยยังสามารถออกแบบและสร้างบทเรียนเป็นของตัวเองได้ด้วยนะครับ ซึ่งเราจะค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์คร่าวๆ ผมจะลองกดไปที่เมนู Play Game นะครับ ก็จะเห็นตัวอย่างของเกมเยอะแยะมากมายนะครับ แยกตามช่วงอายุนะครับ ด้านบนก็จะมี category มีหัวเรื่องด้วยว่าเราสนใจที่จะเข้าไปเรียนรู้เรื่องไหนก็สามารถที่จะกดไปที่เรื่องนั้นๆได้ ก็จะปรากฏบทเรียนนะครับที่ ระบบหรือว่าเว็บไซต์ได้สร้างเอาไว้ หรือเป็นบทเรียนของคุณครูท่านอื่นนะครับ คนอื่นๆที่แบ่งปันเอาไว้เราก็สามารถที่จะเลือกเข้าไปเรียนรู้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ใครสนใจที่อยากจะไปกดชมเมนูอื่นๆกันต่อก็สามารถที่จะกดคลิกไปที่เมนูนั้นๆได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมจะลองกดไปที่ addition นะครับ การบวกก็จะเห็นในลักษณะแบบนี้นี่นะครับ มีคุณครูนะครับที่อยู่ในประเทศไทย เชื่อว่าหลายท่านเลยที่น่าจะรู้จักกับเว็บไซต์นี้แล้วนะครับ ก็เห็นว่ามีการสร้างเนื้อหาภาษาไทยปรากฏอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ย นะครับ สามารถที่จะกดเข้าไปเล่นได้เลยนะครับ
A few moments later.
หลังจากที่เข้ามาตรงนี้นะครับ คุณครูที่สร้างชื่อว่า Rainbow Hen นะครับ แม่ไก่สีลุงเนี่ยก็ ขออนุญาตเรียกชื่อแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ คุณครู Rainbow Hen เนี่ยได้มีการสร้างเอาไว้ตรงนี้ค่อนข้างหลายเรื่องเลยนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกกดเข้ามาเรียนรู้ได้เนี่ยนะครับ มีจำนวนการเล่นไปถึง เก้าสิบหก เจ็ดสิบสาม ครั้ง ลองกดดูนะครับ อ่าโอเคนะครับ เราสามารถกดเต็มจอได้ด้วยนะครับ ในที่นี้ผมจะกดไปต่อ อ๋อนะครับ เป็นในลักษณะแบบนี้ อันนี้นะครับเป็นสื่อที่เป็นแบบลากวางได้ด้วยนะครับ drag and drop นะ อ่าโอเคนะครับปึ๊บนี่นะครับอืมถ้าถูกก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นี่นะครับปึ๊บถ้าผิดล่ะ อ๋อมีเสียงด้วยนะ ค่อนข้างเจ๋งเลยนะครับ อุ้ยนะครับ อ่าโอเค ถ้าเกิดถูกเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ไปหน้าต่อไปได้ไหมนะครับ มีหน้าต่อไปอีกนะครับ อารมณ์ประมาณคล้ายๆกับ PowerPoint นะครับ แต่ว่า มีปฏิสัมพันธ์ได้นะครับ คือเมื่อเด็กๆตอบถูกก็จะมีเสียงมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาบอกว่าถูกต้อง ถ้าเด็กๆ หรือว่านักเรียนตอบผิดก็จะมีเสียงดนตรีที่บอกว่าผิด แล้วก็ลองใหม่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมครับ ไปครับไปถึงหัวใจสำคัญของคลิปวิดีโอนี้ นั่นก็คือการสมัครสมาชิกแบบฟรีๆ และขออนุญาตเน้นย้ำตรงนี้เลยนะครับว่าเมื่อดูคลิปนี้จบแล้ว อยากจะเชิญชวนให้สมัครเป็นสมาชิกกันทันทีนะครับ ไปครับไปสมัครสมาชิกกัน โอเคครับ การเป็นสมาชิกเนี่ยก็จะต้องมาตั้งต้นที่หน้าแรกของเว็บไซต์นะครับ แล้วหลังจากนั้นกดไปที่เมนู Connect นะครับ หลังจากที่กด Connect แล้วนะครับ เราสามารถ Log in with Facebook ก็ได้ หรือจะกรอกอีเมลและ Password ก็ได้ แต่ว่าในที่นี้เนี่ยเรายังไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับ เราก็จะดูไปที่ด้านล่างนะครับ ที่เขียนว่าคุณยังไม่ได้เป็นสมาชิกใช่ไหมนะครับ ก็กดไปที่ปุ่ม Sign up หลังจากกด Sign up แล้วนะครับ ผมขออนุญาตกรอกข้อมูลนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ first name last name นะครับ ในส่วนของอีเมลก็ขออนุญาตกรอกอีเมลลงไปในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการกรอก password ลงไป ซึ่ง password ตรงนี้ผมแนะนำให้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก อักขระพิเศษนะครับ หรือว่าสัญลักษณ์แล้วก็ตัวเลขนะครับ ในที่นี้ผมก็จะกรอก ลงไปให้เรียบร้อยนะครับ หรือใครอาจจะลองกรอกแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็ได้นะครับ แต่บางครั้งหลายๆระบบเนี่ย ระบบเนี่ยมีการเซตตั้งค่าไว้ว่าระบบนะครับ หรือว่าการสมัครสมาชิกเนี่ยจะต้องมีความปลอดภัยนะ ซึ่งปลอดภัยก็คือจะต้องประกอบไปด้วยทั้งหมดเลยนะครับ ตัวอักษรเนี่ยอย่างน้อย หกถึงแปด ตัวอักษรนะครับ หรือว่า แปด ตัวอักษรขึ้นไป ซึ่งจะต้องมีตัวพยัญชนะพิมพ์ใหญ่ภาษาอังกฤษพิมพ์เล็ก สัญลักษณ์แล้วก็ตัวเลขนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองตั้งดูนะครับ ในส่วนของสถานะผมจะเลือกเป็น Teacher นะครับ แล้วก็เลือกวันเดือนปีเกิดตรงนี้นะครับ อ่า เราจะเลือกปีก่อนก็ได้นะครับ ตืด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 นะครับ ขออนุญาตเลือกนะครับ ปึ๊บ สักประมาณแถวๆนี้นะครับ แล้วก็เดือนนะครับ แล้วก็วันนะครับ หลังจากที่เรามีการกรอกชื่อนามสกุลนะครับ กรอกอีเมล password สถานะ แล้วก็วันเดือนปีเกิดเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะกดติ๊กถูกตรงนี้นะครับ แล้วกดที่ปุ่มจอยนะครับ หลังจากที่กดที่ปุ่มจอยแล้วนะครับ ก็จะเป็นการเข้าระบบและเป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้ว เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกแบบฟรีๆในเว็บไซต์ Tinytap ได้แล้วนะครับ มีอีเมลมายืนยันด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะต้องกดเข้าไปเพื่อยืนยันหรือเปล่านะครับ อ่า โอเคนะครับ ไม่ต้องยืนยันนะครับ เพียงแค่เป็นอีเมลต้อนรับว่าเราได้เป็นสมาชิกแล้ว ขออนุญาตบอกอีกครั้งหนึ่งครับว่าดูคลิปนี้จบแล้วอยากให้สมัครสมาชิกกันทันทีสำหรับท่านใดที่สนใจ โดยเฉพาะคุณครูปฐมวัยที่ดูแลเด็กๆบริบาล อนุบาลนะครับ แล้วก็คุณครูที่ดูแลเด็กๆประถมต้นนะครับ ป หนึ่ง ป สอง ป สาม หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ที่สนใจ หาสื่อหาเกมดีๆนะครับ บทเรียนเกมการศึกษาที่เด็กๆสามารถมีปฏิสัมพันธ์แล้วมีภาพกราฟิกค่อนข้างสวยงามเนี่ย Tinytap ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวติดตามกันต่อที่คลิปหน้าเราจะไปเรียนรู้เรื่องอะไรนั้น ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์นะครับ นอกเหนือจากการสมัครสมาชิกแบบฟรีๆ ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ ขอบคุณมากสวีดัตสวัสดีครับ อย่าลืมไปสมัครกันนะครับ